สายลมโบยโบก ใจน้องโศกอยู่บนคันแท มาเงิดใจอ้ายหลายแท้ เว้าบ่แน่ใจเปลี่ยนเป็นสอง น้ำคำเคยเว้า เอิ้นกินข้าวแลงง่ายกับน้อง บัดนี้อ้ายเปลี่ยนเป็นสอง ลืมฮอดน้องคนเคยคอยบ่ฮัวซา สัญญาปากเปล่า สิเว้าอิหยังก็ลืม น้ำตาซึมซึม เมื่อยืนอยู่ข้างเถียงนา เคยเว้าเคยหยอก อ้ายบอกน้องสิมาหา บัดนี้ก็ออกพรรษา ปานใดนาสิมาจักเทื่อ สาวนายังคอย ใจล่องลอย คอยอ้ายมา อยู่หัวคันแทนา เคยเว้าจาให้มาสาย มาช่วยกันเกี่ยว ข้าวใบเรียวที่เขียวเต็มนา น้องยังบ่ลืมสัญญา ป่าค่อนแล้วนา กลับนาสาย